วันนี้กินข้าวเหนียวค่ะ กล่องข้าวเหนียวน่ารักมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็สวย นึ่งอย่างเร่งด่วนนะคะ ไม่ได้แช่ไว้ทั้งวันทั้งคืนนะ แช่แป๊บเดียว หนึ่งชั่วโมงแช่กับน้ำร้อนจ้ะ อย่าลืมไปจัดนะจ๊ะทุกคน กินกับข้าวเหนียวก็ไม่ได้ว่าจะต้องไปแช่ข้ามวันข้ามคืน นึกอยากกินเวลาเร่งด่วนก็จัดการแช่กับน้ำร้อนนะจ๊ะ ไข่ต้มนี่แหละจ้าง่ายดีหิวข้าวจัดเนาะ เพิ่งจะทำงานมาเหนื่อยๆนวดมาเหนื่อยๆจ้ะ ก็เลยต้องจัดด่วนจ้ะ กินข้าวเหนียวก็รอแป๊บหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วจะเอาไปแช่กับน้ำร้อน อย่าลืมไปจัดนะทุกคนอยากกินข้าวเหนียวเร่งด่วน ใครที่แบบว่าไม่ต้องไปเสียเวลาทำหลายชั่วโมงนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตามด้วยน้ำพริกหนุ่มของเราจ้ะ กับไข่ต้มนี่แหละจ้ะ ข้าวเหนียวกินแค่นี้จ้า กินแซ่บกินนัวเหมือนเดิมจ้ะ ถ้ามันหิวมันก็อร่อยทุกอย่างเนาะ พริกหนุ่มเราก็จะทำง่ายๆนะคะ คั่วพริกหัวหอมกระเทียม แล้วก็มาโขลกใส่พริกหนุ่มก็คือพริกเอาไปต้มนะทุกปกติจะไปย่างทีนี้ต้มเอาจากเสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะทุกคน อืม เสร็จแล้วเราก็จะมาจิ้มกับข้าวเหนียวกับไข่ กินแค่นี้นะจ๊ะ อาจจะแบบว่ามีผักลวกด้วย ตามด้วยผักลวกจ้ะทุกคน ผักลวกก็จะมีบรอกโคลี กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายจ้า อยู่ต่างประเทศเนาะ อยากกินอะไรก็จัด ไม่ต้องเรื่องมากการกินเนาะ